สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ มาพบเจอกันกับแอดริน ผาสวรรค์ วันนี้สวัสดีกันที่ประเทศสกอตแลนด์เนาะค่ะ แอดรินได้มาถึงสกอตแลนด์แล้ว มาฮอลิเดย์นะคะ ประมาณ 4-5 วันก็จะกลับไปนิวคาสเซิลนะคะ แล้วก็อีก 5 วันก็จะกลับกรุงเทพแล้ว <laughs> นะคะ มาพบเจอกันก็คือมาโซเลเรื่องหวยกันมื้อนี้นะคะ ได้โทรหาพ่ออวบ ก็เลยมีตัวเลขดีๆ จากพ่ออวบมาฝากเช่นเคยทุกๆ งวดนั่นแหละค่ะ สำหรับแอดรินก็ม่วนสนุกสนานกับการได้มาเที่ยว เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวแอดรินจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้ะ ให้เบิ่งรอบๆ ที่ได้มาเที่ยว ได้ชมบรรยากาศไปนำกัน แล้วก็ฟังหวยไปนำกันนำ เพื่อไม่เสียเวลา เพื่อไม่พลาดเนาะค่ะ <laughs> ไปดูตัวเลขกันค่ะ
เข้าศูนย์
วิ่งตัวใด
เฮาจับสองเปียง
จ้า เอ้า
เฮาบ่ต้องเอาตัวบน เฮาเอาตัวล่าง
อือฮึ
เลขศูนย์นี่เป็นบนเด้
เอาแล้วแต่ แล้วแต่ยายอวบ
เออ จับสองดีกว่า
มั่นใจตัวใดเอาตัวนั่นล่ะ
เออ คือว่าสองนี่ มันเฮ็ดง่ายกว่าตัวบนอยู่
อือฮึ
ตัวสองนี่ว่ามันบ่หลายตัวดอก มันหน่อยตัวนึงเด้รอบนี้
จ้า
ศูนย์กับสอง โอ้ย ศูนย์กับเก้ากันเข้ามาศูนย์ เข้าศูนย์ แต่มันเฮาจับบ่ต้องจับมันเลย จับไปเฮ็ดไปอยู่ แต่บ่เอาไหม
จ้า
เฮ็ดไปอยู่แต่บ่เอา
วิ่งสองบ่
วิ่งสองเลย
วิ่งสอง ยายอวบเน้นล่างบ่
เน้นล่างปะ สองนี่
จ้า
คือเอาตัวสูตรล่างมาเฮ็ดเด้
อ๋อ สูตร
ล่างเลข มันสิมี
10 สูตรเลขล่าง
ล่างมันสิมีอยู่ มันสิมีอยู่ 32 52 72 แหม
32 52 72
เออ
เอาตารางอย่างเดียวบ่งวดนี้
เออ ว่าสิเอาให้ ว่าสิเอาตารางอย่างเดียว บาดนี้ท่านพูดถึงว่าท่านสิเอาศูนย์ ท่านสิเอาบนนั่น เอาศูนย์ 90 10 30
ถ้าเป็นเลขบน 90 30 10
เออ 10
10 เลขบน เลขล่างวิ่ง 2 เลขบนวิ่ง 0 บ่
วิ่ง 0
วิ่ง 0 ตัวเดียวหางเดียวเลยเนาะ ล่างนี่มักตัวใดจ้ะ
มักเนี่ย ล่างเนี่ยมัก 52 กับ 72
52 กับ 72 ตัวบนล่ะ
ตัวบนนี่ นี่แหละตัวบนบ่มั่นใจว่า ถ้าสิเอา 90 สิ มันปันจังใดล่ะ มันบ่คักนี่
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจ
มั่นใจล่างมากกว่า
มั่นใจล่างมากกว่ารอบนี้
โอเค เอาเป็นตัวกัน คือบนก็คือกันเอาเนาะ กัน
เออ กันเอา
กันไว้จ้ะ ถ้าไปเน้นล่างก็คือ 52 กับ 72
แต่เว้าไปแล้ว เว้าไปแล้ว เลขสามตัวนี่ มั่นใจเท่าๆ กันเด้ 32 52 72
เท่ากันเลย
เท่ากันเลย มั่นใจเท่ากันเด้
จังได๋ 2 กลับมาแม่นบ่ งวดนี้
จังได๋ 2 กลับมาแท้
โอเคเลย 32 52 72 ล็อกเท่ากันเลย เน้นๆ อันบนนี่ก็คือเป็นตัวกัน บนก็คือ 90 30 10 นะจ๊ะ
เออ นี่แหละตัวบน
ตัวบน 90 20 10 เอ้า วิ่งมันมีสองตัว บ่เอากันนะ กัน 20 นะ 20 02 ไหม มันมีวิ่งสองตัว วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งล่าง 2 วิ่งบน 0 ค่ะ มันมานำกันยังไง
มันก็
เออ มันตัววิ่งมันมาสองตัวนะ วิ่งบน 2 วิ่งล่าง เอา ไม่ใช่ วิ่งล่าง วิ่งล่าง 2 เน้น 2 ล่าง วิ่งบน 0 เนาะ 0 กับ 2 เนี่ยมาจับกันก็ได้เนาะ ถ้าผู้ใดมัก
เออ มันอาจสิมากัน มันมากันก็ได้ แต่ว่ามันสิบ่มานำกันหรอก มันอาจแยกกันอยู่
อ๋อ มันสิแยกกัน
มันต้องแยกกัน
อ๋อ 0 กับ 2 นี่ไม่มาคู่กัน มั่นใจ 32 52 72 เนาะ งวดนี้
32 52 72
กลับมาดูดูได้ไอ้เลข 32 นี่
นั่นแหละ
มาดู
เมื่อไหร่จะมา
18 ถึงเมืองไทย 18 จ้ะ
อ๋อ
ก็สิถึงบ้านก็ 20 พุ้นละมั้ง
โอ้ เลขออกก่อนตัวเนาะ
จ้า
เลขออกก่อน
อวยพร อวยพรให้เอฟซีแหน่ ให้เอฟซีถูกหวยแหน่งวดนี้ งวดที่แล้วถูก 06
ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อ ทุกผู้ทุกคน
เนาะ
มีทุกผู้ทุกคนนี่มีโชคมีลาภนำกันทุกคน รอบนี้ก็ลองๆ เบิ่ง ถ้าเทียมมันแม่น มันบ่แม่นคิด แต่มันบ่แม่นก็อโหสิกรรม คันมันแม่นก็ดี
แต่มันบ่แม่นก็อโหสิกรรมกันเด้อ รอบเนาะ มันก็บ่มีไผรู้เนาะ
โอ้ย นี่แหละ บ่ได้รู้จักคน
ก็อย่า
บ่ได้ไป
ลงทุนหลาย เออ ลงทุนติดๆ ไว้ ตัวละใบสองใบเนาะ
เออ นั่นน่ะล่ะ
ลงทุนไว้ตัวละใบสองใบ
เออ บ่ได้ไปมั่นใจคือเขาดอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ 100 เปอร์เซ็นต์ ซั่นบ่การันตีแบบนั้น แต่ว่าแม่นผู้ใดก็อยากได้หมดทุกคนนั่นล่ะ มาจังซั่นเฮาก็โอนไปจังซั่นล่ะ ที่มันแม่น
แต่มันแม่นค่ะ มันได้เนาะ ไปเป็นแนวทางให้ในการเลือกซื้อ มีสามตัวเนาะของป้าอ้วม 32 52 72 ที่มั่นใจ แต่ว่าเลขบนเนี่ยให้กันซื่อๆ เนาะค่ะ คือว่ากันไว้ก็คือ 90 30 10 มีแค่นี้ ก็ซั่นก็ขอบคุณยายอวบหลายๆ จ้า
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้องวดนี้ เอามันได้เด้อ <laughs> สวัสดีจ้าป้าอวบ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลินก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เช่นเคยเด้อค่ะ งวดนี้ เพราะงวดที่แล้วพ่ออวบก็ให้ 06 นะคะ งวดนี้พ่ออวบก็เน้นสามตัวล่างนะคะ สามตัวก็คือ 32 52 72 ขอให้ทุกคนหยิบจับลอตเตอรี่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ก็มีเลขอยู่สามหางแค่นี้ละ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ โชคดีเหมือนงวดที่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลินก็ขอตัวลาเนาะค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ